ข้างนี้ข้างใน
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ที่เคารพรักทุกๆท่านเนาะนะครับ อยู่กับผมนะครับบ่าวที่นะครับมื้อนี้ผมพาท่านผู้ชมนะครับ มาเอาโศกเอาลาภเนาะเอาเลขกับ
สองขีดสามขีด
เอ่อ พ่อใหญ่หนองน้ำมูนะครับอืมก็เดินทางมาอยู่ที่บ้านเอ่อพ่อแก่เนาะนะครับ ซึ่งเอามื้อนี้นะครับบอกว่าสิเอาเลขจากใบลานนะครับ ซึ่งแอดก็บ่ยังบ่ทันได้เคยเอ่อเห็นคือกันเนาะนะครับ เอ่อเอากับใบลานเนาะคือสีหูจักใบลานเนาะนะครับท่านผู้ชม
สันน้ำกัน
อืม ตอนนี้นะครับก่อนเอาเลขก็เอ่ออาจารย์เพิ่นก็ยังเบิ่งตำราให้กับอืม
แต่มาปีนี้เพิ่น
พี่น้องผู้เสี่ยงโชคเนาะนะครับ
ผู้อาศัยจังหวะมันสั่น
เพิ่นนี่อืมเบิ่งเบิ่งตำราแม่นนะครับ
ของเสียเลย
ของแท้เลย
นี่ไงนี่ก็นี่ไงเจ้าก็ต้องเอาเส้นเจ้าหาชื่อเสียผาผู้เฒ่าไป
เสื้อผ้าผู้เฒ่า
เออบ้านไหนเพิ่นไปสวดให้เจ้าก็เอาไปถวายวัดจังสี่เลยเจ้า
ว่า
จะกั้นใจหยิบเพื่อกันเลยสามใบ
ตา
เมื่อกี้บอกว่าไม่กล้าหยิบ ไม่กล้าให้เขาดูให้
จะกั้น
ย่านย่านอาจารย์เบิ่งแม่นบ่กล้า
ไปจังสี่เลย
เสื้อผ้าผู้หญิงผู้ชาย
เอากับเสียผ้าแล้วแต่แต่ว่าเป็นเสียผ้าผู้เฒ่า
ดูใบไม้
เอาไปให้เพิ่นเพราะว่าของเจ้ามันแอนลงแห้งเห็น
แต่ก่อนนี่เคยทีนึงนะสมัย
เบิ่งตามใบใหม่นะครับท่านผู้ชม
ถ้าสมมติว่า
พ่อตาบอด
ถามมัน
มีใบไม้ลักษณะนี้บ่มันมีเงินกับบ่ยัง
อ๋อมันเป็นหยังมันเป็นได้อันจังซั่น
เอาไปเจ้าแต่เจ้าเนาะ
ขนาดอุตส่าห์เลือกแล้วนะเออเออนี่นี่นี่ถ้าเบิ่ง
ไม่มาถือไปอยู่
เออเบิ่งเบิ่งแม่บ้านเพิ่นเอ่อแม่บ้านอาจารย์แกนะเลือกเลยนี่ เลือกใบใหม่ที่ว่าอยู่ห้องพัก
ไปเปลี่ยนมาสองเที่ยว
ไม่เป็นเป็นคนเปลี่ยนเลยนี่
เปลี่ยนว่ามันบ่งาม
เปลี่ยนเปลี่ยนสองเทื่อ
เออคนเรามันงาม
บ่งามโอ้ยเลือกเลือกหลายเลยบ่งซ้ำ
แต่บอก
เสียผ้าผู้เฒ่าผ้าหัวหูผู้เฒ่า
จ้ะ
ไปเพิ่นพระเพิ่นสวดให้เจ้าก็หยาดน้ำจังซี่เลยเจ้า
เปลี่ยนสีเลย
แล้วนี่มันขัดกัน
บ่ตายไปตัว
มันขัดกันมันขัดกัน
จ้ะ
อะไรนี่เท่านั้นแหละครับ
จ้ะ
ไปเบิ่ง
มาสิใส่พวกไหนเอาเด้อบ่มี
โอ้ยเยอะ
คืนเนี่ยกู
พัดลมพัดลมอยู่ไหนพัดลมอยู่ไหน
บ่ฮ้อนเนาะ
เปิดเทียนสีดำ
อืม
เทียนสีแดง
แม่นเปิดถึงกลางเปิดที่ไหนเขาเปิดแต่มันบอกว่า
ใส่ปุ๋ยเดียวเราไปใส่ปุ๋ยอีก
ที่เป็นอย่างงามที่ว่าที่แก่เขาหมดว่า
เป็น เป็นเขางาม บาดเท้าของสิ
ใช้แต่ใบลานบ่ปลดเอามาให้ผมเนี่ย
นี่เปิดหาพี่
เออปลดไปมา
เป็นหาใส่ที่สอง
เป็นใบลานเก่านะครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่เป็นตาขยายบ่โอ้ยผมก็บ่ได้เอามานำ
ลืมหมดเป็นอาจารย์
อย่างบ่ลืมแว่นมันสิเห็นบ่ตัวน้อยไป นี่ตาขยายบ่เนาะ
อาจารย์บอกว่าเลขนะครับที่ออกอยู่ในขันเนาะนะครับก็มาเบิ่งนะครับว่า มื้อนี้นะครับ ตัวเลขที่อาจารย์เฮ็ดนะครับสิได้ตัวใดเนาะนะครับท่านผู้ชม
เป็นไงนับไหม ครบแล้วบ่พี่ โอ้เลขงามเว้ย
อะไรครับอาจารย์เมื่อกี้ผมโทรศัพท์มีปัญหา เป็นเป็นเลขใดครับ
แปดสี่ศูนย์ครับ
แปดสี่ศูนย์ อ่ะให้สี่ผมเบิ่งอีกเลยบ่
ได้
อยู่ใส่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งหายก่อน แยกไปทางไหนแล้วกัน โอ้เลขงามครับว่ะ
เลขงามครับแปดสี่ศูนย์แม่นบ่
อืมตัวไงเลย
นี่ไงจ่ายอีกประการหนึ่ง
อ่าหาให้ เอฟ ซี เป็นเบิ่งหน่อยครับ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะหาให้บ้าง
อยู่บประการนะอันนี้
นี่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 
อ่าอาจารย์สี่เบิ่ง
เอาถูกมา นี่นี่เลขแปดนี่เลขสี่นี่เลขศูนย์ นี่แปดสี่ศูนย์ นี่เลขสี่ นี่นี่ นี่เลขแปดนี่เลขสี่นี่เลขศูนย์
แปดสี่ศูนย์บ่
อืมแปดสี่ศูนย์ตรงๆเลย
ครับผม
นี่แปดนี่สี่นี่ศูนย์
อืม กับท่านผู้ชมเนาะ กะใส่ดุลพินิจใส่วิจารณญาณในการรับชมเนาะ
เอาไว้ <coughs> พ่อใหญ่นับคือเก่าล่ะ ผมสิ ผมสิเบิ่งหุ่นบัตร ออกมาตัวเดียวกันนั้นจะได้เลยนะ เฮ้เลยเด้อ อันนี้ขอน้ำเพิ่นตั้งหากด้วยครับเด้อ
อ๋อพอดีมากระดาษมาครับ อันนี้สิเอาน้ำผ่าบ่ครับ
ครับเอาน้ำผาบ่ต้องไปบ่ต้องไปบายผาเลยค่ะเพิ่นไห้คือไห้ไปเลย
อืม
พ่อพ่อใหญ่ออกแล้ว
ออกแล้ว
ออกแล้วเอามาเลย
บ่ได้จับผ่าเลยแม่นบ่นี่
บ่
เอาเหล็กเข้าในหรือเหล็กอยู่นอกครับ
เอาเหล็กอยู่นอก
เอาเหล็กอยู่นอก
ครับเอาอยู่นอกไม่ยังหัวนี่เพราะว่าเขาบ่ได้ไปบาย
อาจารย์บ่ได้จับเลยเนาะ
เออบ่ได้จับ
อืมเอามาลุ้นกันครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ
อ้าวยังไม่เปิด อ้าว
คนละ
เปิดตัวนี้
เอาเอาเหล็กอยู่นอกแม่นบ่
อืม
เอาอันนั้นเข้าในอู้บ่ได้จับมันยังเข้าเซยเลยบ่
ตัวอยู่ในอย่าออกมาเด้อ
ตัวตัวนั้นบ่ต้องเอาออกครับ ตัวนี้ก็เข้าใน
อยู่ไหน เอาสุด
ตัวนั้นเด้
อันนี้อันนี้นี่ได้แล้วตัวหนึ่งนี่ตัวแรกครับ
เออตัวนั้นออกออก เอาตัวหนึ่ง เอ้าบ่ได้จับคือเข้าวะ
อันนี้ตัวแรก
เอาตัวแรก
อ้าว
ลองมือตัวเขาจับกันพอ
เอาไปไง
ถ้าตรงกันนี่
นั่น
จัดหนักเลยเนาะเออไอ้นี่ไอ้นี่
ของพ่อใหญ่ออกทั้งสองตัว
คุณ
ไอ้
นี่
มีบ่
นี่สอง
อันที่สอง
ไอ้ไอ้นี่อันที่สาม
อันนี้อันที่ อันนี้อันที่สาม
เอาไปบ้างไปพุ่น
เอาบ้างต่อๆกันไป
อืม
เอาย่ายกันนะย่ายนี่เป็นดวงไปให้เบิดเอาย่ายว่ากันนะเอ้ย
อืม จังใดยังบ่ได้อัน
ได้สามแล้วครับท่านผู้ชมเนาะได้สามตัวแล้ว
ออก
ในขันเมื่อกี้เห็นเป็นแปดสี่
ออก
นั่น
ศูนย์ฮะ
สามได้สามละ
ได้สามตัวโอ
สาม
นี่บทตัวแรก
้ย ตัวนั้นเด็กของอาจารย์เปิดยังไง
โอ้ท่านได้เปิด นี่ตัวที่สี่
นี่เอาได้สี่ตัว
สี่ตัวจังวะ
ได้สี่ตัวอีกเลย
อื ม
ตัวตัวหนึ่งนะ
ตัวแรกตัวแรก
ห้า
ห้า
โอ้ตัวแรกหางาม
หมดให้มันกลับนะ
นี่ว่าแม่
เก้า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 
ห้า
เก้าอ่ะ
ห้าเก้า
ว่าเรียกว่าจะใส่มาที่ขึ้นสูงแต่ว่าพูดบ่
มันพุด
อย่าว่าสี่เด้อเว้ยตาเห็นใช่ไหม
เฮ้ยอย่าว่าสี่เลยสี่อีดีโง่
โอ้ยอย่าว่าศูนย์เด้อบาดนี่
เอออย่าว่าศูนย์เด้อเอา
เบิ่แนวสิเว้าได้เหรอว่าก็เป็นศูนย์บาดนี่เบิ่แนวสิเว้าได้นั่นเว้ยศูนย์อีหลีหาประเทศไทยนี่
ศูนย์อีหลี หือ
โอ้ย
อู้
แนวสิเว้าเลย
เอาแล้ว
โอ้ขนคิงลูกยากเลย
ศูนย์ โอ้อาจารย์บอกว่าอย่าศูนย์อย่าอย่าสี่อย่าศูนย์เลย มาอีหลีครับ
ขนคิงลูกยากเลย
คนคิงลุกยำๆเลยว่าสัน
นี่มันจึงแมนเด็ก
อืม นี่มันจังแมนว่าสัน
อยู่ในในในขัน
แต้มเดียวเลยมั้ง
แปดสี่ศูนย์
อืมอันนี้เก่า
อันนี้ขึ้นเป็นเก้าสี่ศูนย์
ตัวนี้เก้าสี่ศูนย์
โอ้ขนคิงลูกเลย
หานี่ตัวตัวหานี่ก็มาบังซื่อๆบ่
มาบังซื่อครับโอ้ไปยังหามามาบังเลย
หืม
หามาบัง
ฮะ
เก้าสี่ศูนย์กับแปดสี่ศูนย์
หากับซีบ่มานำกัน
หากับสี่ประมาณนั้นกันคือคือมั่นใจ
มันก็มั่นใจ
อ
อืมื
ม
เอาให้จังไดมันขนชิงลุกเนาะ
ห้าเก้าสี่ศูนย์นะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับแต่ว่า
ผมบ่ได้บายเลยผมบ่ไว้หันพระคนนี้
เอ่อ
มันบ่สมควรสิออกตัวนี้
อาจารย์บอกว่าสี่
สี่ได้ก็สี่ดีศูนย์ได้ก็ศูนย์ดี
สี่ไม้ดีหากับสี่ประมาณนำกัน เลยเอาหาออกว่าสั่น อืมกับประมาทว่าใดนะครับท่านผู้ชมเนาะ
เออกันหากับเก่าน่ะมานำกันได้อยู่
หากับเก้ามานำกันได้
ย่างเป็นสองตัว
อาจจะเป็น
เอาใส่ก็ได้หากับของมานำกันได้
อ่าเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงไว้เพื่อผู้เพิ่นมัก
ผู้มันมักสองตัวสองตัวหน้าสองตัวหลัง
แต่แต่อาจารย์นี่ฟันธงที่เก้าสี่ศูนย์
ครับ เพราะว่าเลขวันเลขวัน
เก้าสี่ศูนย์
วันพุธ
เพราะว่าในขันเมื่อกี้ได้แปดสี่ศูนย์
ครับแปดสี่ศูนย์
อืม
เห็นจะจะเลยแปดสี่ศูนย์
อืม
แม่งก็ซ้ำเลขตัวเดียวกัน
สองตัวก็หาเก่า
อืม
สองตัวก็หาเก่า
สองตัวห้าเก้า
เพราะว่าเลขตัวนี้มันตัวเดียวกันสองตัวก็หาเก่ามันกับมานำกันอยู่ มันก็แล้วไป โอ้เลขงวดนี้คนยิ่งดูแห้ง ยังสี่ในแม่ยังคือเนี่ยโอ้ว่าศูนย์ในแม่ว่าสี่ในแม่กับมันดี
โอ้เว้าออกสมสมพรปากเนาะ ว่าเป็นเลขสี่เนี่ยนะ <laughs> สี่อีหลีว่าศูนย์กับศูนย์อีหลีเนาะ
เอาของแท้เลยเนาะ
โอ้ยของแท้เลยฮะเนี่ย
ก็สั่นสิบอกถือเบิดบ่เนาะ
อื ม
ตัวผู้พรออก
เออนั่นแหละแม่ใหญ่สิมีโชคแหละผมบอกแม่ใหญ่บอกแม่ใหญ่เอาผ้าเสียผ้าเข้า
นะครับเบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะ นะครับ
ผู้เฒ่าไปวัด บ่ย่ายนั่นไป
ห้าเก้าสี่ศูนย์สามตัวแล้วแต่ท่านผู้ชมที่จับวิน
จุดเทียน เล่มละบาทสองบาทก็ตามไปใส่หน้าพระ
นะครับอืม
แล้วก็แนวอะไรมันดีก็บอก
ครับ
อืมพ่อใหญ่นี่ก็เทียนใหญ่
ครับ
ก็สิแจ้ง
เทียนเหลี่ยมหนึ่ง
เทียนคู่หนึ่ง
คู่หนึ่ง
ไปจุดแล้วก็จะเรียก
อืม
เป็นยังไงอาจารย์มั่นใจบ่
ครับเพราะว่าเลขตัวนี้นี่ เพราะว่ามันออกจากปากผมเลยนะ
ครับ
เออผมมาซีมาศูนย์มามามาปรับปรับปรับเลย
อืม
ก็ที่มันใจแห้ง
มั่นใจสี่ศูนย์นี่มันมันตรงกันสองสองอย่างเนาะ
เอา ครับผมผมให้ ให้แบบว่าหมื่นเปอร์เซ็นต์เลยไหม
อืม
เลขตัวนี้
หมื่นเปอร์เซ็นต์
ซับไปซับมาจะถึงสามตัวเลย
สามเก้า
ซับไปซับมาหมายหมายหมายความว่าเลขสี่ตัวนี่แม่นบ่
ครับให้ซับไปซับมานี่สิถึงสิถึงเลขสามตัวเลยครับ
จับวินเอ่อเลขห้าเก้าสี่ศูนย์นี่แต่หลักๆนี่อาจารย์มักตัวใดเป็นพิเศษบ่
ครับครับ ผมนี่มักตัวนี้แหละเป็นพิเศษ
ตัวใดครับ
ตัวทั้งไตเนี่ย
ไอ้แปดสี่ศูนย์บ่
ครับ มักแห้งกว่า คันผมมักตัวนี้มันมันมาออกตัวนี้ได้บ่เนี่ย มันเป็นไว้ฉันมักตัวใดออกตัวนั้นนะมันออกตัวใหม่นะ
ไว้ อื
บาดนี้ผมไปฝัน
ม
เดี๋ยวผมพอที่โทรมานะผมมักแห้งดีเลยนะ
อืม
สี่หกว่าจะว่าจังไหนจะว่าว้ายมันสิออกก็ยังดูกระดอกกระเดียเลยมันออกบ้านผมนะ
อะไรมันออกไปเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ ออกอีหลี
ไม่ต้อง ไม่ต้องกลับเลยผมมา
อ่า
เออ
อันนี้ผมไม่ซับเอาเลข
อืม อาจารย์มักแปดสี่ศูนย์ แต่ว่าเลขที่อาจารย์มักนี่อาจารย์ว่าส่วนมากสิบ่ออก
ครับ
มันสิไปออกถ้าออกก็คือเก้าสี่ศูนย์
เก้าสี่ศูนย์
ครับนี่บานนี้บานขันผมท่วงตัวนั้นปั๊บมันจะมาออกตัวนี้
อ๋อสั้นสองหางนี่ถิ่มบ่ได้
ครับทีมว่าได้
พิมพ์
เออมันถิ่มบ่ได้ก็คือเอ่อ เก้าสี่ศูนย์กับแปดสี่ศูนย์
นี่สังเกตว่าผมเน้นตัวใดมันจะไปออกตัวผมบ่เน้นนะนะ
อืม
มันก็แปลกคือกัน
ครับ
บานนี้กันเฮ็ดเป็นถึงสามตัวได้ตน นะ คันเอาสี่ไว้หน้าก็มาเอาศูนย์ไว้เรียกแต่จะเอาศูนย์ไว้ถึงเลยเรียก
แล้วแต่
ไว้กลางกันแล้วเฮ้ยยังไงถึงเลยครับ
อันนี้ซื้อหกประตู
อื
พอวัน
อยู่แล้ว
ม
พุธนี่มันเลขมันมาสูงนะ
ซื้อมี นะ
อืม
ถึงเลยครับ
ถึกเลย
โอ้ไปจำมันให้เราปูเว้ย
ครับ
นั่นล่ะเจ้า
แต่ไอ้ไอ้ไอ้เลขนี่นี่อาจารย์บ่ได้จับเลยเนาะ
ไปเฮ็ด บ่บ่ได้บายเลยครับ
บ่ได้จับบ่ได้บายเลย
ผมเอาไว้นอกแล้วผมก็วางพูดเลยให้เพิ่นเอาออกให้
อืม
ถ้าเกิดผมมาบายตึกตึกจริงๆมันก็สิออกย้ำมือผม
อืม
เพราะว่านี่ผมบ่ได้บายผมพันแล้วผมก็วางพูด
อืมก็มีโต้โต้แลนเข้าไปข้างในผ้า
ให้เพิ่นเอา ครับก็ให้ให้มันเข้า
แล้วก็ที่อยู่นอกผ้า
ครับให้แบบว่าให้
อืม
ให้ของเพิ่นของแห้งๆของหยังเพิ่นอยู่
ของรักษาเพิ่นอยู่นี่
ของรักษาเพิ่นให้เพิ่นให้เพิ่นบอกเองนะครับ
อืม
นั่นล่ะผมมั่นใจว่าของของเพิ่นแห้งแล้วไงมัน
ของเพิ่นแห้ง
ให้เพิ่นจับออกเองนะ
อืมเพิ่นก็จับให้ห้าเก้าสี่ศูนย์
นั่นล่ะผมว่า ครับนั่นล่ะ
อืม
แบบว่าผมบ่ได้จับเลยนะ
ครับก็ก็ก็งึดคือกันเนาะมันก็ออกเข้า
มันออกมาได้จัง
เออ
เออคันผมจับ
เข้าไปได้จังได
อืม
ตึกตึกจังซี่มันเพราะว่ามือผมเฮ็ดเนาะมันก็จะออกได้เห็นบ่
อืม ครับ
อันนี้ผมบ่ได้ชูนหยังเลยไปไว้แล้วก็เอามาเปิด
บ่ได้สู้หยังเลย
ธรรมดาเอาไปไว้จังซั่นย่อขึ้นมาไปเฮ็ดบ่อื่นเดี๋ยวมันก็สิทิ่มหัวลอยอยู่คือเก่า
อื
อันนี้เพิ่นเอาออกให้
ม เพิ่นเอาออกให้เนาะก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของรักสมรักษาเพิ่นอ่าของพ่อแก่ กะของเก่าของโบราณหลายนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
เออ
เพราะฉะนั้นผมสิว่ามาเอาทางเฮียนเนาะ
อืม
เพราะว่าอยู่ตารางมันบ่นี่บ่เข้าเฮาก็มาทางเฮียน
ครับ
มันคือจังแบบว่าเฮามองข้ามเพิ่นนะ
แม่นอ๋อกู
เฮาก็เลยมาเอาทางเฮียน
กูเป็นสิ่งรักษาอยู่นี่มันคือจังบ่มาหากูเป็นสิอะไรสิประมาณนั้นเนาะ
ครับครับนั่น
เออครับผม
เออ
ครับ
แกะ